ผมไม่ไหวแล้ว ทำได้ไง คาบ้านสามนัดติดอะ แชมป์ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่แม่งทำได้ไง ไอ้พวกหานี่นะเขาเตะในบ้านมันก็ไม่เกรงใจเลย ยิ่งเอายิ่งเอา มึงคิดบ้างไหมว่าคนที่เขามาเชียร์ในแอนฟิลด์เขาจะเสียใจไหม บอสก็นะแต่ที่จะซื้อตัวมาเสริม ไม่ทำอะไรเลย เชียร์มาตั้งนาน จำไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรแต่นี่ คาบ้านสามนัดติดนะ ทำได้ยังไงเนี่ยเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ไอ้เลิกเชียร์ก็ทำไม่ได้ มันรักไปแล้ว